เดินตามรอยบาทพระศาสดา เรียนรู้ธรรมา ปฏิบัติขัดเกลาจิตใจ ละชั่วทำดี มีจิตบริสุทธิ์ผ่องใส ทานศีลภาวนาทำได้ เดินไปให้ถึงนิพพาน อย่าปล่อยตัวปล่อยใจให้คิดประมาท จะกลายเป็นทาสกิเลสตัณหาครอบงำ พระสงฆ์ดี มุ่งมั่นปฏิบัติธรรม งดงามเลิศล้ำตามพระธรรมวินัย มีบาทอยู่หนึ่งใบเช้าบินไปโปรด มันลงโบสถ์ทำวัดขัดนิสัย กวาดลานวัดเรียนรู้ท่านโน้มนำไป เผยแผ่ให้คนทั้งหลายศรัทธาพุทธธรรม มารวมกัน ศาสนิกชน มันฝึกตน เป็นคนละรถมนมอง พระธรรมนำอยู่ตามครูผู้ได้ไต่ตองตามบาทคันลอง จะมองเห็นพุทธองค์ พุทธโอวาท องค์พระศาสดา ฝากพระศาสนา ให้ยืนยงคงมั่น พุทธบริษัท ต่างมีหน้าที่ร่ว กัน ให้ชาวพุทธสืบสานตามรอยบาทพระศาสดา หน้าที่ชาวพุทธ รักษาศีลธรรมสำคัญ จากพบทางสวรรค์ตามรอยบาทพระศาสดา มารวมกัน ศาสนิกชน มันฝึกตน เป็นคนละรถมนมองพระธรรมนำอยู่ตามครูผู้ได้ไต่ตองตามบาทคันลอง จะมองเห็นพุทธองค์ พุทธโอวาท องค์พระศาสดา ฝากพระศาสนา ให้ยืนยงคงมั่น พุทธบริษัท ต่างมีหน้าที่ร่วมกัน ให้ชาวพุทธสืบสานตามรอยบาทพระศาสดา หน้าที่ชาวพุทธ รักษาศีลธรรมสำคัญ จากพบทางสวรรค์ตามรอยบาทพระศาสดา
สังเวชนียสถานสี่แห่ง เป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธาด้วยระลึกว่า พระตถาคตประสูติในที่นี้หนึ่ง พระตถาคต ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่นี้หนึ่ง พระตถาคตยังธรรมจักรให้เป็นไปแล้วในที่นี้หนึ่ง พระตถาคตเสด็จปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุในที่นี้หนึ่ง ชนเหล่าใดเที่ยวจาริกไปยังเจดีย์สถานเหล่านั้นแล้ว มีจิตใจเลื่อมใส ชนเหล่านั้นทั้งหมดเบื้องหน้าแต่ตายมลายไป จักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์